ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง BIKER INSPIRE วันนี้เรามีของหนักมาให้ชมกัน ปืนกึ่งอัตโนมัติรุ่น RUSSIAN SAIGA 0.308 ที่หลายคนถามมาหาบอกเลยว่าวันนี้ผมจะพาไปรู้จักอย่างละเอียด ทั้งรูปลักษณ์ภายในการใช้งานและสรุปความเห็นในตอนท้ายมาเริ่มกันเลย ภายนอกตัวปืน Saiga 0.308 โดดเด่นด้วยโครงสร้างแบบคลาสสิกจากรัสเซีย ตัวเรือนทำจากเหล็กแข็งแรงแต่มีบางรุ่นที่ใช้อลูมิเนียมเพื่อลดน้ำหนัก ด้ามจับเป็นแบบสไตล์ AK-47 แต่ปรับให้เหมาะกับการใช้งานปืนลำกล้องเดี่ยว ระบบไกและบอดี้มีความทนทานตามมาตรฐานทหาร ผิวภายนอกมักเป็นสีดำเคลือบหรือ finish แบบ parkerized ให้ความทนต่อสภาพแวดล้อม และการใช้งานหนักได้ดี ส่วนพานท้ายและโครงที่รองรับอุปกรณ์เสริมสามารถติดตั้งราง Picatinny เพื่อใส่กล้องหรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆ มองเข้าไปข้างในระบบส่งกระสุนของ Saiga 0.308 ออกแบบมาเพื่อความเชื่อถือได้ตัวบรรจุกระสุนมีหลายขนาดตั้งแต่ 5 นัดจนถึงแมกกาซีนกลุ่มขนาดใหญ่ ระบบบล็อกบาเรลและกลไกการยิงได้รับการปรับแต่งให้รองรับแรงถอยกลับของกระสุน 0.308 วินเชสเตอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพเบรกก๊าซและสปริงถูกออกแบบมาเพื่อให้การยิงต่อเนื่องทำได้สม่ำเสมอโดยไม่เกิดปัญหาบ่อย ในบางรุ่นมีการเสริมชิ้นส่วนเพื่อความแม่นยำ เช่นบาเรลที่แม่นยำขึ้นและระบบปรับศูนย์ที่ละเอียด เรื่องประสิทธิภาพ Saiga 0.308 ให้แรงกดและพลังหยุดได้ดีตามคาลิเบอร์ 0.308 ทั่วไปความแม่นยำในระยะกลางถึงไกลทำได้ดีเมื่อใช้ร่วมกับกล้อง scope ที่เหมาะสม ระบบ recoil ออกแบบมารับมือกับแรงถอยกลับ แต่ผู้ยิงยังต้องฝึกการควบคุมเพื่อให้ยิงต่อเนื่องแม่นยำ อัตราการติดขัดทั่วไปถือว่าน้อยเมื่อดูแลและบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ ความทนทานต่อสภาพภายนอกและความมสถียรอของชิ้นส่วนเป็นข้อดีสำคัญ ทำให้เหมาะกับการใช้งานกลางแจ้งหรือในการฝึกยิง สรุปเลยนะครับหากคุณกำลังมองหาปืนกึ่งอัตโนมัติที่มีพื้นฐานความทนทานจากการออกแบบรัสเซีย Saiga 0.308 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมีความสามารถรอบด้านทั้งพลังและความทนทาน แต่ต้องคำนึงถึงขนาดและแรงถอยกลับขององ308 รวมถึงกฎหมายท้องถิ่นและการฝึกใช้อย่างปลอดภัยก่อนการใช้งานจริง หากชอบคลิปแบบเชิงรีวิวเช่นนี้ กดไลค์กดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆในคอมเมนต์บอกผมได้เลยว่าต้องการรีวิวรุ่นไหนต่อไป เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชม BIKER INSPIRE.